เราก็ถึงทางช่องเอลสเปนนะครับ เดี๋ยวหาก่อน นี่นะครับ เขาก็ได้โพสต์คลิปนี้มา ซึ่งคลิปนี้คือคลิปอัปเดตล่าสุด คลิปนี้ยาว ถ้าอยู่ในคอมก็จะยาว สามสิบเก้า วิ ถ้าอยู่ในโทรศัพท์ก็ สี่สิบ วิ เรามาดูกันว่าเป็นยังไง เปิดเสียงก่อนไหม ไปดูกัน นี่ กดเปลี่ยนไป อ่าไม้กางเขน อุ้ยเจอ โกหก ธันวาคมนี้ก็จะเรียก รู้อะไรเนี่ย เขาบอกว่าให้ถึงหนึ่งพัน หนึ่งพันล้านซับก่อน เดี๋ยวจะอัปเดตให้นะ ถ้าถึงหนึ่งพันซับตอน ตอนเดือนนี้ เราจะมาดูสังเกตกันว่ามีอะไร เออ ห้องอะไรอ่ะ โอ้ ไม่บอก ห้องอะไรอ่ะ แล้วก็มีไอ้เจ้ารูปไหม รูป รูปพยาบาลอ่ะ เฮ้ย ประตูนี่คือประตูปกติ แต่มีประตูหนึ่ง มันเป็นประตูหัวกะโหลก อาจจะเป็นว่าในนี้อาจจะมีไม้กางเขน ของเงินทอง หรืออาจจะมีไฟฉายอยู่ในลิ้นชักในห้องนี้ก็ได้นะ ผมก็ไม่รู้นะ โอ้ เมื่อกี้เหมือน เขาน่าจะใช้กุญแจโครงกระดูกมากดล็อกห้องนี้นี่แหละ ถ้าใช้กุญแจปกติน่าจะไม่ได้หรอก มันต้องใช้กุญแจโครงกระดูกเท่านั้น ผมก็ยังไม่รู้นะว่าในห้องนี้มีอะไร จะเปลี่ยนไฟ กดเปลี่ยนไฟนะ เมื่อกี้เป็นไฟ เหมือนเขาจะอัปเดตเทียนนะครับ เราสามารถถือเทียนได้ในเวลาอยู่ในบนโต๊ะ แล้วถ้าเทียนมันเป็นสีฟ้าแล้วก็ดับปุ๊บ แสดงว่าอาจจะมีผีตัวใหม่ก็ได้นะ มันคือผีอะไรอ่ะ กดเปลี่ยนไป ต่อ ต่อจากเทียนเป็นสีเหลือง พอเป็นสีฟ้าปุ๊บแล้วก็ดับ แล้วก็หลบตู้ อาจจะเป็นผีสัญญาณเตือนก็ได้ ถ้าเป็น ถ้าเราใช้ไฟฉาย ไฟฉาย เราจะไม่รู้ว่าผีอะไรจะมาเนาะ อันนี้น่าจะใช้สำหรับห้องมืดนะครับทุกคน น่าจะเป็นผีตัวใหม่เนี่ย ครับ เหมือนไอ้นูไอ้นูหัว หัวคริสต์มาส เอ้ย อันนี้เหมือนจะเป็นนูนะทุกคน อันนี้เหมือนจะเป็นนู อันนี้อ่ะคือนู ในรูปนี้อ่ะในในที่ผมวงกลมนั่นมันคือนูที่อยู่ในในไหนไม่รู้แหละ เฮ้ยกรีกกรีกกรีก กรีกตอนหน้านั้นที่ เคยอยู่ในภาคสองอ่ะแต่ตอนนี้เขาลบไปแล้วอ่ะเออกรีกสวัสดีกรีก ผลิตไม้กางเขนแล้ว อู้ เหมือนมีรังแสงด้วยอ่ะทุกคน เนี่ยไม่ใช่ เหมือนกับว่า ชิ้นส่วนมาเกาะมันจะมี หนึ่ง อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า มันจะมีชิ้นส่วนห้าอันนะ มาดูต่อ อู้ เป็น ตัวอัปเดต โอ้ ทุกคนมา คลิปวิดีโอไปคือคลิปวิดีโอที่ เอ้ย เอ้ย บักละทุกคนบักละ เป็นจะเป็นคลิปวิดีโอกีริคราฟโดนผู้จัดทำแกล้ง อีกแล้วอะไรวะ โอ้โหอ่ะแนวนี้ก็แนวนี้ โดนผู้จัดทำแกล้งกรีคราฟโดยการเสกเย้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 โอ้ ไอตัวนี้นะครับเสียงตัวนี้คุ้นๆปะ แนวนี้แล้วกันนะ นี่นี่คือคลิกคราฟนะครับ มันจะมีนี่ไงคลิปนี้นะครับเย้เย้เย้ ผู้จัดทางแกล้งคลิกคราฟครับ หามาก
Bro, <laughs> what was that?
โอ้โห
Okay, go, go. It's doing the thing! I'm going so fast! I'm going so fast! I can't!
ตัวจี๊ดตายอันนี้ก็ปกติอยู่
Got it, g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 ot it. Should I check it? Ah, yeah, they're there. Yeah, they're still there. They're still there. Oh my God, they're still there.
แกล้งกรี ครับโดยการเสกคุณลุงที่หนึ่งร้อยตัว
Yep, okay. They are still there.
อีกแล้วเฮ้ยด่าน
I'm gonna go super fast, aren't I? I'm gonna go like super, super fast again, aren't I?
อันนี้แปลกไป
All right, get ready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 .
เฮ้ยตัวผู้หญิงหรือเปล่าเออ
Here we go, here we go, here we go. Yeah! Yeah, they got me going super fast again! Oh my god, oh my god, oh my god, dude. Oh my god, dude. Oh my god, dude.
เก้า
Holy snap, holy snap, holy snap, holy snap. Oh my god, I'm going so fast. I'm going so fast!
อุ้ยกี่ตัวอะไรเฮ้ย
What was that? Bro, <laughs> what was that?
เฮ้ยตัวอะไร
Was that the troll? Uh, all right.
เยอะ
Bro, what the?
อุ้ยแอบ
What the heck is that? Is that?
โอ้ย
Is that? Is that? A, is that a? Oh dear God. Oh dear God.
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้
No! Bro! Oh, here we go. Here we go. Here we go. Here we go, dude. Here we go, dude. Yeah, here we go. Oh my god. Bro, oh my god, dude. We're, we're, this now, now this is what I call a speed run. Good lord.
ร้าน
Bro, it ain't in there. Bro, it ain't stopping. Bro, it ain't stopping. Bro, it ain't stopping. What the?
โอ้ยนั่นไงว่าเร็วนั่นไงฮะเดี๋ยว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 
It started pulling me backwards.
มาตอน
What the? It started pulling me backwards. Why don't I have eyeballs again? I don't like that. Bro, there's no way to hide. Okay.
ฮะเกินไปแล้วนะอีกครับทำหน้า ดูนี่สิ ดูนี่สิ เอา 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 นี่ หน้าโคตรฮาเลย มาต่อ โอ้ ยู เมื่อกี้อยู่เยอะๆค่ะอีกขาเห็นหน้าชัดเจนเลย โอ้ยแต่วุฒมาด่านซี ตายแล้ว
Bro, I got two rushes and a troll. Two rushes and a troll. Oh my god, here comes troll. Oh my god, run.
เฮ้ย เย้ยมาด่านซีด้วยโอ้ยหนอ
Bro, you can't outrun him. You can't outrun him, dude.
เย้ยจะมาอีกรอบนะแต่
You literally can't outrun him. He's impossible to outrun.
ไฟก็ไม่กระพริบบอกด้วยนะ อุ้ย เฮ้ยเมื่อกี้อยู่ เฮ้ย อ่ะ
Are we done? Are we good?
เล่นต่อแล้วกัน
Are we good?
บอกว่าเล่นต่อแล้วกัน
Okay. Okay. I can't see anything.
ตอนนี้โอเคเลยนะ
Oh, dear God. Okay. I think we're good.
โอ้ยเนาะ มาอีกแล้วเย้ยเย้ยดิ
Got it.
มาตลอดเลยนะเย้ยเย้ยอ่ะ ผู้จัดทำน่าจะเอาเย้ยเย้ยมาอีกค่ะอุ้ย เมื่อกี้สกี อ่ะเอาทำไมอยู่นิ่งทำไมอ่ะ อ้าวอ้าว ปกติสกีจะมาห้องมืดนี่เอ้ามาห้องสว่างเอ้ยเอ้ยเอ้ยดีดีเดี๋ยว อาจจะเสกสกีหลายร้อยตัวแล้วนะจริงๆเฮ้ยเขาบอกว่าอะไรเนี่ยเอ๊ะอะไรเนี่ย
What?
นี่เอ้ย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  เสกไงเนี่ยเฮ้ย อีครับงงละตอนนี้งงละสกี ยังไงดิกูจะทำน่าจะเสก สกีมา
This is how I'm about to play the whole game now.
หนึ่งร้อยตัว เนี่ยมันมันมาบ่อยมากเฮ้ยเฮ้ย
Bro, I'm literally, I'm literally, I'm literally.
เอ้ยเอ้ย
Which way we going? This way?
เอ้ย
This way? We're going this way?
มาครั้งนี้อายมา
Bro, no.
อันนี้สกี้
Stop, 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 stop.
หยุดหยุดหยุด
Oh my god.
มาอีกแล้ว
Here we go, dude. Here we go. Here we go. Get ready. This is it. Here we go. Oh my god, dude. The eyeballs. Oh my god, the eyeballs. Oh my god. Oh my god. Oh my god.
ไม่แดงดังก็จะตายเพราะห้ามก็มือก็เลยเลยก็สีอุ้ยติตกหน้าอีกตกหน้าอีกเอามันแนวนี้ทำไม
Wait a minute. Go back. Hold on. Do this. Here we go.
ฮะเมื่อกี้อะไรลองดูหน่อยสิเดี๋ยวเดี๋ยวครับงงแล้ว
Yeah, that's me. That's me. I just died
คือ
from me.
คือเดี๋ยวก่อนนะ เขาเสกเขารู้ได้ไง รูปนี้มาจากไหนอีครับทำอะไรอ่ะในรูปนี้อ่ะประเด็นเขาถอดผมออก <laughs> อีครับหัวโล้น <laughs> ทำไมผู้จัดทำมันแกล้งหนักมากเลยอ่ะ นี่คือหนักกว่าเดิมอีกนะอันนี้หนักโคตรหนักโคตร ถ้าเป็นหน้าผมหัวโล้นนี่คือผมจะจะแกล้งผู้จัดทำโดยการใช้แฮกมาต่อยผู้จัดมาต่อยกับผีที่ผู้จัดทำสร้างแล้วกัน เป็นเซนตามะแล้วกันนะ อืมดีคาร์นี่คือหัวร้อนละหัวร้อนเริ่มไม่ดีเริ่มไม่ดี จะไม่เล่นต่อไปอีกแล้ว อืมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่บายก่อน ก็เดาว่าจะอัปเดตธันวาคมหรือวันสิ้น สิ้นปีแล้วกันนะครับ จะอัปเดตในวันสิ้นปี แล้วกิ๊กคราฟก็ต้องโดนผู้จับทำแกล้งโดยการเอาไอเอาอย่างเยอะๆๆมาแกล้งกิ๊กคราฟแล้วก็เอาไอ้กิ๊กคราฟหัวโล้นมาแกล้งกิ๊กคราฟอีกโอ้ยมันเอามันรูปนี้มาจากไหนอะทุกคน รูปนี้ผู้จัดทำใส่เองเหรอแล้วก็ตัดต่อให้ให้หัวของกิ๊กคราฟในรูปภาพนี้มันโล้นนี่เหรอเฮ้ยหนักเกินนะถ้าเป็นผมนี่คือผมจะไม่เล่นดอยต่อไปละจะเล่นดอบัตแบนละจะไม่เล่นดอของจริงละถ้าเป็นอย่างนี้จริงอะ <laughs> ดอบัตแบนก็เกลียดมากกว่านี่อีกสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย